วิธีใช้งานเครื่องซีลสูญญากาศ VC Zen
ไปกันที่โหมดแรกนะคะนั่นคือโหมดซีลค่ะ เดี๋ยวมินทดสอบนะคะซีลโดยการใช้ถุงฟอยล์ค่ะ ก็นำปากถุงนะคะ เสียบเข้าไป อ่าดันด้านในสุดเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็กดปุ่มซีลได้เลย เขาก็จะทำการนับถอยหลังนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มแดงๆขึ้น จะทำการซีลปิดปากถุงค่ะ ซีลปิดปากถุงสามารถซีลได้ทุกชนิดเลยนะคะ ว่าจะถุงชนิดไหนก็ตามอ่ะอันนี้คือนับถอยหลังแล้วค่ะ เหมาะกับการซีลปิดปากถุงพวกขนมของแห้งน้ำจิ้มนะคะ หรือวัตถุดิบต่างๆ กินเหลือหรือต้องการซีลปิดปากถุงเฉยๆค่ะ ตัวนี้เขาจะไม่สูญญากาศนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูแถบซีลกันเลยค่ะ แถบซีลของเขานะคะ ค่อนข้างจะหนามากเลย มีความหนาถึงห้ามิลค่ะ รับรองนะคะว่าไม่มีรั่วแน่นอน นี่นะคะ ต่อไปเป็นโหมด Extra Vac นะคะ โหมดนี้จะแถมอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยค่ะ เป็นสายสุญญากาศแบบนี้นะคะ ซึ่งสายนี้เนี่ยจะใช้ได้สำหรับกระปุกสุญญากาศ หรือว่าถุงเก็บเสื้อผ้าสุญญากาศนะคะ ก็สามารถใช้ได้ แต่มินจะทดลองเป็นกระปุกสุญญากาศให้ดูนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ เพียงใช้จุกด้านนี้เสียบไปกับด้านข้างของเครื่องค่ะ ค่อยๆหมุนเข้าไปปึ๊บแบบนี้ จากนั้นนะคะก็นำหัวปั๊มตรงนี้เสียบเข้าไปนะคะ บนกระปุกค่ะ แล้วก็กดปุ่ม Extra ได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเขาดูดสุญญากาศจนแน่นแล้วนะคะ เครื่องนี้ก็จะหยุดดูดอัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกระปุกสุญญากาศกันค่ะ ที่เราสุญญากาศเมื่อกี้นี้เขาแน่นหรือเปล่านะคะ นี่เพียงกดปุ่มตัวนี้ มันก็จะมีเสียงของอากาศออกมาค่ะ ต่อไปเป็นโหมด manual นะคะ เป็นโหมดการซีลสุญญากาศแบบกำหนดเองค่ะ เครื่องจะดูดสุญญากาศตามที่เรากด เมื่อเราดูดจนพอใจแล้วนะคะ เราก็กดปุ่มซีลค่ะ เพื่อทำการซีลปิดปากถุง เราก็เริ่มการซีลเหมือนเดิมเลยนะคะนำถุงเสียบเข้าไปในช่องสุญญากาศค่ะ จากนั้นนะคะก็เริ่มกดปุ่ม manual ค่ะค่ะ นี่ค่ะ จะได้ยินเสียงนะคะ ฟังก์ชันนี้จะทำงานควบคู่ไปกับฟังก์ชันซีลค่ะ เมื่อเราพอใจแล้วนะคะเราก็หยุดกดนะคะ เขาก็จะนับถอยหลังในการซีลปิดปากถุงค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ โหมดนี้ดีมากๆเลยค่ะ เหมาะกับวัตถุดิบที่ไม่ต้องการซีลแน่นมากเกินไป เช่นผักหรือขนมค่ะ ต่อไปเป็นโหมด Moist Vac Seal นะคะ ตัวนี้จะเป็นการซีลสุญญากาศแบบอัตโนมัติที่เหมาะสำหรับของเปียกหรือของที่มีน้ำเล็กน้อยค่ะมินก็เลยนำตัวหมูหมักตัวนี้นะคะ ที่มีความชื้นแล้วก็มีความเปียกของการหมักเนี่ยเล็กน้อยมาซีลให้ดูค่ะ สอดเข้าไปที่ช่องซีลสุญญากาศแบบเดิม เพียงแค่กดปุ่มเดียวนะคะ ตัวนี้เขาก็จะทำการซีลสุญญากาศแบบอัตโนมัติเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ปุ่มซีลก็จะขึ้นโหมดสีแดงนะคะ เพื่อทำการซีลปิดปากถุงอัตโนมัติ โอเค นับถอยหลังนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวฝานะคะถูกออกแบบมาให้มีช่องที่ลึกอยู่ด้านในค่ะ ตัวช่องนี้นะคะจะรองรับน้ำส่วนเกินที่ทำการซีลสูญญากาศเข้าไปค่ะ เพื่อให้น้ำนะคะไม่สามารถเข้าไปในตัวเครื่องไม่ให้เครื่องพังได้ค่ะ ถ้าเป็นแบบครัวเรือนแบรนด์อื่นๆนะคะ รับรองว่าทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโหมด Dry Vac Seal ค่ะ โหมดนี้นะคะจะเป็นโหมดการซีลสูญญากาศอัตโนมัติที่เหมาะสำหรับของแห้งนะคะนำใส่เข้าช่องนะคะ กดปุ่ม Dry Vac Seal ไปเลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะเริ่มดูดสูญญากาศแบบอัตโนมัตินะคะ แบบนี้ ซีลแน่นมากค่ะ จะเห็นได้ว่าโหมดซีลนะคะ ขึ้นตัวสีแดง ตอนนี้เขากำลังซีลปิดปากถุงค่ะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วเขาก็จะเด้งออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ และจุดเด่นพิเศษของ VC Zen นะคะ คือแรงดูดเขามีแรงดูดมากถึงติดลบ ศูนย์จุดเจ็ด บาร์ สามารถซีลบล็อกข้าวได้แน่นมาก ไม่เชื่อเดี๋ยวทำให้ดูค่ะ และนี่เป็นบล็อกข้าวนะคะ แล้วก็ถุงซิปข้าง หนึ่งกิโลค่ะ จับสีบถุงให้แน่นนะคะ ล็อกทั้งสองข้างให้แน่นแบบนี้ ใส่เข้าไปที่ช่องสูญญากาศเหมือนเดิมเลยนะคะ ดันให้ชิดด้านในค่ะ จะใช้เป็นโหมด Dry Vac Seal นะคะ เขาก็จะทำการซีลสุญญากาศแบบอัตโนมัติ จะเห็นว่าข้าวเนี่ยจะอัดเรียงเม็ดสวยแน่นมาก ตอนนี้เขาดูดอากาศออกหมดแล้วนะคะ นี่สังเกตได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า แถบซีลหนาเหมือนเดิมนะคะ หนาห้ามิลรับรองว่าแน่นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแกะออกดู ว่าเขาจะทรงตัวเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเปล่านะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บล็อกข้าวนะคะ หนึ่งกิโลจะเห็นว่าซีลแน่นอัดเป็นบล็อกสวยมาก พร้อมจำหน่ายได้เลยนะคะ แบบนี้ และนี่ก็เป็นฟังก์ชันทั้ง ห้า โหมดนะคะของ VC Zen ค่ะ กับระบบ Auto Lock นวัตกรรมซีลสูญญากาศแบบไร้ฝา บอกได้เลยนะคะว่าใช้งานง่ายมาก เพราะแต่ละฟังก์ชันที่เราเลือกมานะคะ จะมีทั้งรองรับทั้งแบบแห้ง แล้วก็แบบเปียกนะคะ เหมาะมากสำหรับการใช้ในครัวเรือนค่ะ หากสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท SGE Thai หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท SGE ไทย ดอท คอม ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย